สวัสดีครับ พบกับช่องไลค์สาระ channel อีกเช่นเคยนะครับ คลิปวันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ การ ทำยังไงนะครับ อ่านแชทใน Facebook นะครับ ทำยังไงนะครับไม่ให้เพื่อนเรารู้นะครับว่าเราอ่านนะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เครื่องนี้นะครับ เครื่องที่อยู่ทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ จะเป็น Android นะครับ เครื่องนี้จะเป็น iOS นะครับนะผมจะมาแนะนำทั้ง 2 แบบเลยก็คือแบบของ Android แล้วก็แบบของ iOS นะครับ วิธีการอ่านแชทใน Messenger นะครับทำยังไงไม่ให้เพื่อนรู้นะครับว่าเราอ่านแล้วนะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัว iOS กันก่อนนะครับ iOS ผมจะลองส่งข้อความจาก Android นะครับมา iOS นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะทำ วิธีการอ่านของ iOS นะครับว่า อ่านข้อความในแชทใน Messenger ยังไงไม่ให้เพื่อนรู้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับ ผมจะส่งจากตัว iOS Android นะครับ มาที่ iOS นะครับ ผมจะลองส่งนะครับ ผมจะลองส่งเป็นข้อความนะครับ พิมพ์ TEST เป็น test นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเด้งขึ้นมานะครับสำหรับของ iPhone นะครับ จะเด้งขึ้นมา แต่ถ้าในกรณีที่ว่า เราไม่ได้เปิดดูเนี่ยนะครับ มันก็จะหายไปเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมจะลองส่งสัก2ข้อความ3ข้อความนะครับ test 1 test 2 test 3นะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงนะครับ ไม่ให้ เพื่อนเรารู้ว่าเราเปิดอ่านข้อความที่เขาส่งมาเนี่ยนะครับ จะทำยังไงนะครับ วิธีการทำง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นของ iOS นะคุณผู้ชมนะ อันนี้เป็นของ iOS นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ ปิดนะครับ อินเทอร์เน็ตทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว เครือข่ายมือถือนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณผู้ชมนะครับ เปิดโหมดเครื่องบินขึ้นมานะครับ เปิดโหมดเครื่องบินขึ้นมานะครับ สังเกตดูตรงทางช่องของ Android ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่า มีการอ่านแล้วเนี่ยนะครับ รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ จะเด้งลงมานะครับ รูปโปรไฟล์ของคนที่อ่านเนี่ยนะครับ จะเด้งลงมาตรงข้อความ สุดท้ายนะครับนะอันนี้ยังไม่มีข้อความยังไม่มีเด้งลงมานะครับ ก็แสดงว่ายังไม่ได้ทำการอ่านนะ iOS ยังไม่อ่านนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเปิดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เปิดโหมดเครื่องบินเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดออกไปนะครับหลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมก็เข้าไปที่แอป Messenger นะครับเพื่อที่จะทำการเปิดอ่านตรงนี้นะครับ เปิดเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับจะมีนะครับตรงนี้นะครับคนที่ชื่อ B เนี่ยนะครับ ทำการส่งข้อความมาให้ผมทาง iOS นะครับผมก็จะเปิดเข้าไปนะครับ ผมก็จะเปิดเข้าไปอ่าน เนี่ยนะครับ เราก็อ่านเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับสังเกตดูทาง ฝั่ง Android นะครับที่ทำการส่งข้อความมาให้เราเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่มีว่า เราอ่านนะครับสังเกตดูจะมี เครื่องหมายถูกอยู่ในวงกลมสีเทาเนี่ยนะครับ แสดงว่า ยังไม่ได้ทำการอ่านนะแต่จริงๆแล้วฝั่ง iOS เนี่ยนะครับทำการอ่านเรียบร้อยนะครับทำการอ่านแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ คุณผู้ชมนะครับมาที่เครื่อง iOS นะครับ แตะไปที่โปรไฟล์นะครับแตะไปที่โปรไฟล์ของเขาด้านบนนะครับแตะไปที่โปรไฟล์ด้านบนตรงนี้นะครับคนที่ส่งมานะครับ แตะไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมนะครับ back นะครับกด back กลับไปตรงนี้นะครับ กดตรงนี้กลับไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้คุณผู้ชมมาที่ back กลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ back กลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ back กลับไปอีกรอบหนึ่งนะครับก็จะเจอนะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นลักษณะเหมือนเดิมก่อนที่เราจะเปิดดูนะครับหลังจากนั้นคุณผู้ชมนะครับให้เลื่อนนะครับมาทางซ้ายนะครับของ iPhone นะครับ เครื่องที่ทำการอ่านแล้วแต่ว่าแกล้งว่ายังไม่อ่านนะครับนะ เลื่อนมาทางซ้ายจะเจอเมนูแบบนี้นะครับเป็น3ขีดแล้วก็มีรูปกระดิ่งแล้วก็มีรูปขยะถังขยะนะครับให้คุณผู้ชมนะครับกดไปที่3ขีดนะครับแล้วนะครับมาแตะ ที่คำว่าทำเครื่องหมายว่ายังไม่ได้อ่าน นะครับทำเครื่องหมายว่ายังไม่ได้อ่านนะครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยนะครับสังเกตดูทาง Android ด้วยนะครับว่าอันนี้ยังไม่มีรูปโปรไฟล์ขึ้นมานะครับ แล้วทีนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าถ้าเกิดเราอ่านแล้วนะครับแล้วฝั่งนี้จะรู้ว่าเราอ่านนะครับจะทำยังไงนะครับก็แตะเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ทำการเปิดอินเทอร์เน็ตนะครับเปิดอินเทอร์เน็ต ปิดโหมดเครื่องบินนะครับแล้วก็เปิด Wi-Fi นะครับเปิด Wi-Fi สำหรับคนที่มี Wi-Fi ที่บ้านนะครับหรือว่าถ้าไม่มีก็เป็นข้อมูลมือถือนะครับนี่เห็นไหมครับสังเกตดูนะครับ นี่ถ้าทำการอ่านแล้วนะครับรูปโปรไฟล์นะครับของฝั่ง Android ที่เปิดอ่านเนี่ยนะครับจะเด้งลงมาที่ข้อความสุดท้าย นะครับ อันนี้เป็นวิธีการ ของตัว iPhone นะครับ ส่วนในเรื่องของ Android นะครับ ก็จะทำคล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมจะลองส่งข้อความจาก iPhone มา Android นะครับ ผมจะลองส่งข้อความจาก iPhone มา Android นะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะ back กลับไปก่อนนะครับ back กลับไปก่อนเป็นหน้าหลักแบบนี้นะครับ ผมจะส่งจาก iPhone มา Android นะครับ นี่แหละนะครับ ผมก็จะทำเป็น โอเคก็แล้วกันนะครับ พิมพ์คำว่าโอเค1สัก 3 ข้อความนะครับโอเค1นะครับ โอเค2โอเค3นะครับ สัก 3 ข้อความนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆนะครับ ทีนี้เรามาทำของฝั่ง Android นะครับก็คือฝั่งนี้นะครับ วิธีการก็เช่นเดียวกันนะครับ ให้เรานะครับปิดอินเทอร์เน็ตไปก่อนนะครับ ปิด Wi-Fi นะครับ คนที่ใช้ Wi-Fi ก็ปิด Wi-Fi นะครับ คนที่ใช้ข้อมูลมือถือนะครับ ก็ปิดข้อมูลมือถือนะครับ หลังจากนั้นนะครับ คุณผู้ชมมาเปิดโหมดเครื่องบินเหมือนเดิมนะครับ เปิดโหมดเครื่องบินนะครับ แตะไปที่เปิดโหมดเครื่องบินนะครับ สังเกตดูของ iPhone ด้วยนะครับว่า ถ้าเครื่อง Android อ่านแล้วเนี่ยนะครับ รูปโปรไฟล์นะครับ ก็จะเด้งลงมาข้างล่างข้อความสุดท้ายเหมือนกันกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีนี้ฝั่ง Android นะครับ ผมเปิดโหมดเครื่องบินเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมก็จะ back กลับไปนะครับ ผมก็จะ back กลับไป แล้วเข้าไปที่ แอป Messenger นะครับ ก็เปิดเข้าไปที่แอป Messenger นะครับ ก็จะเห็นข้อความของคนนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะเปิดดูนะครับ คุณผู้ชมสังเกตดูด้านบนนิดนึงนะครับของ Android นะครับ มันจะมีคำว่าโหมดใช้งานบนเครื่องบินเปิดอยู่นะครับ ให้ตรงนี้ปรากฏขึ้นมาก่อนนะครับ ถึง จะเปิดอ่านตรงนี้ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเปิด นะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะมีข้อความโอเค1โอเค2โอเค3นะครับ ทีนี้เราก็ได้อ่านแล้วนะครับ และทีนี้คุณผู้ชมมาสังเกตดูฝั่งทาง iPhone นะครับ ก็ยังไม่มีนะครับ ก็ยังไม่มีรูปโปรไฟล์นะครับ เด้งลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็เป็นอันว่า ได้ผลนะครับ วิธีการ อ่านแชทใน Messenger นะครับ ทั้ง 2 แบบระหว่าง Android กับ iPhone นะครับ ว่าจะทำยังไงนะครับ อ่านแล้วนะครับ แต่ว่าทำยังไงให้คนส่งเนี่ยไม่รู้ว่าเราอ่านแล้วนะครับ ในกรณีอย่างเช่น เจ้าหนี้มาทวงหนี้อะไรเงี้ยนะครับ เราอยากจะเปิดอ่านแต่ว่าไม่อยากจะให้คนที่เขาส่งมานะครับ รู้ว่าเราอ่านนะครับ ก็มีวิธีการทำแบบนี้นะครับ ทั้งของ Android แล้วก็ของ iPhone นะครับ ยังไงคุณผู้ชมก็ ลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับ อยากจะถามนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามที่ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับก็ ยังไงถ้าตอบไม่ได้ก็จะพยายามหาคำตอบมาให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ลองไปทำดูแล้วก็ฝากนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับช่องไลค์สาระ channel ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องไลค์สาระ channel นะครับ คลิปต่อไปนะครับผมจะมาทำในลักษณะของ ในแอป LINE นะครับว่าเปิดอ่าน LINE ยังไงนะครับไม่ให้ผู้ส่งเขารู้ว่าเราอ่านแล้วนะครับ โอเค อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ